สวัสดีครับต่อกันข้อที่3นะครับสามัญปี65นะครับโจทย์บอกว่า ไฮโดรเจนไดซัลไฟด์นะครับเป็นสารประกอบที่มีพันธะไดซัลไฟด์ซึ่งเป็นพันธะระหว่างอะตอมของกำมะถันกับอะตอมของกำมะถัน ต่อกันด้วยพันธะเดียวโอเคนะครับโดยมีลักษณะโมเลกุลใกล้เคียงกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับข้อใดเปรียบเทียบ สมบัติของ นะครับไฮโดรเจนไดซัลไฟด์กับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่ถูกต้องนะครับตรงนี้ก็ไฮโดรเจนไดซัลไฟด์เนี่ย หน้าตาของเขานะครับตอนแรกผมบอกตรงๆนะ ผมก็ไม่รู้ ว่าพันธะไดซัลไฟด์เนี่ยมันคืออะไรถ้าผมเป็นเด็กม.ต้นนะถ้าผมเป็นเด็กม.ปลายนะผมก็ไม่รู้ว่าพันธะไดซัลไฟด์คืออะไรถ้าผมไม่เคยเข้าค่ายโอลิมปิกอะไรมาเลยนะแต่ ผมรู้จักไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ ตัวนี้มันมีในหนังสือเรียนนะครับตัวนี้มันมีในหนังสือเรียนผมรู้จักไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยหน้าตาก็เป็นอย่างนี้ H ตึบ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 แล้วก็ต่อ O นะตึบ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 ประมาณนี้อันนี้ผมวาดแบบหยาบๆไป นะครับแล้วก็ต่อ H นี่นะครับพันธะของไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หน้าตาก็อยู่อย่างนี้เป็นพันธะเดี่ยวเชื่อมระหว่าง O กับ O แล้วทีนี้พอเปลี่ยนเป็นพันธะไดซัลไฟด์เนี่ยเขาบอกว่า มันมีพันธะ คล้ายๆกันกับไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ก็แสดงว่าเราก๊อปรูปนี้มาเลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นซัลเฟอร์ แค่นั้นเอง นะครับอันนี้คือสิ่งที่ ผมเข้าใจ จากการอ่านโจทย์ครั้งแรกที่เห็นโจทย์ชุดนี้ นะครับว่าเนี่ยมันก็น่าจะแบบมีโครงมันน่าจะมีรูปร่างที่เหมือนกันประมาณนั้น แล้วก็โจทย์ถามว่าข้อความต่อไปเนี้ยไก่ไข่ควายงูจานอะไรถูกต้อง ดูกันทีละประเด็น เรื่องแรกก่อนความยาวพันธะครับ ความยาวพันธะเนี่ย มันขึ้นอยู่กับขนาดอะตอม ถ้าอะตอมใหญ่ความยาวพันธะก็มากอะตอมเล็กความยาวพันธะก็น้อยเพราะนั้นผมจะเขียน mark ไว้ตรงนี้นิดนึงนะ ความยาว พันธะ แปรผันตรงกับขนาด ผมเขียนแบบเป็นภาษาบ้านๆไม่ได้เอาวิชาการเยอะ นะครับความยาวพันธะมันแปรผันตรงกับขนาดอะตอมขนาดใหญ่ความยาวพันธะก็มากอะตอมขนาดเล็กความยาวพันธะก็น้อยปัญหาคือออกซิเจนกับซัลเฟอร์ใครอะตอมใหญ่ใครอะตอมเล็กก็ถ้าคุณพอจะจำตารางธาตุได้ คร่าวๆก็ยังดี นะครับคุณจะรู้เลยว่า ออกซิเจนกับซัลเฟอร์เนี่ยมันอยู่หมู่เดียวกันออกซิเจนอยู่ข้างบนซัลเฟอร์อยู่ข้างล่าง เพราะนั้นซัลเฟอร์อะตอมจะใหญ่ครับ ซัลเฟอร์อะตอมจะใหญ่บิ๊กบึ้มเลย นะครับแล้วก็ออกซิเจนเนี่ย อะตอมจะเล็ก ออกซิเจนเนี่ยอะตอมมันจะเล็กๆเพราะนั้นถ้าเราเปรียบเทียบความยาวพันธะอะตอมใหญ่ความยาวพันธะก็ต้องมากกว่าอะตอมเล็กเพราะความยาวพันธะมันแปรผันตรงกับขนาดนะครับพันธะไดซัลไฟด์ต้องใหญ่กว่า ออกซิเจนนี้แน่นอนในไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์เนี่ยแน่นอนก็ตัดกอไก่ทิ้งตัดขอไข่ทิ้งตอนนี้ไม่ควายก็งูก็จาน นะครับตัวต่อไปเรื่องสภาพขั้วของโมเลกุล สภาพขั้วของโมเลกุลเนี่ยเขาดูกันที่ electronegativity นะครับขั้วผมเขียนแบบภาษาบ้านๆนะขั้ว นะครับแปรผันตรงกับ EN แปรผันตรงกับ electronegativity สภาพขั้วนะครับแปรผันตรงกับ electronegativity ใคร EN มากคนนั้นก็ขั้วมากใคร EN น้อยคนนั้นก็ขั้วน้อยเพราะฉะนั้น EN เนี่ยดูกันหยาบๆในตารางธาตุเนี่ยมันจะเพิ่มจากล่างขึ้นบน จากซ้ายไปขวา เพราะฉะนั้นออกซิเจนจะอยู่ข้างบนซัลเฟอร์ออกซิเจน EN มากซัลเฟอร์ EN น้อย นะครับพอออกซิเจน electronegativity มันมาก สภาพขั้วก็มาก แต่ซัลเฟอร์ electronegativity มันน้อย สภาพขั้วก็น้อย เพราะฉะนั้นไอซัลเฟอร์เนี่ยต้องน้อยกว่าออกซิเจน นะครับก็กอไก่เราตัดไปแล้วนะขอไข่เราตัดไปแล้ว ซัลเฟอร์สูงกว่าก็ผิด มันต้องต่ำกว่าตอนนี้ก็เหลือแค่งองูกับจอจาน แล้วทีนี้อันสุดท้ายแรงแผ่กระจายแบบลอนดอน คือแรง London force เนี่ย มันแปรผันตรงกับพื้นที่ผิวสัมผัสของอะตอมแปรผันตรงกับขนาดก็ได้ถ้าพูดกันแบบบ้านๆนะ แปรผันตรงกับขนาด ถ้าอะตอมใหญ่ๆแรง London force ก็มาก อะตอมเล็กๆแรง London force ก็น้อยแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็อะตอมมันใหญ่ซัลเฟอร์อะตอมมันใหญ่กว่าออกซิเจนแรงลอนดอนก็ต้องมาก อันนี้อะตอมมันเล็กแรงลอนดอนก็น้อยแค่นั้นเองครับซัลเฟอร์ต้องมากกว่า ซัลเฟอร์แข็งแรงกว่าอันนี้บอกว่าอ่อนแอกว่าก็ผิดนะครับก็เลยตอบข้ององูได้เลยนะครับข้อที่3นี่ตรงนี้ก็ไม่ได้ยากอะไรยังคงง่ายแล้วก็ตรงตามหลักสูตรเหมือนเคยเจอกันใหม่ตอนหน้าครับสวัสดีครับ